อืมบางทีก็มีคนสั่งมาให้มาเล่นนะเนี่ย ฮัลโหลเยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mister Ninja Spy กับเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's ทู นะครับผม โอเค มาเล่นคืนห้าเลยให้มันจบๆนะ ให้มันจบๆ
เบียร์เป็นสาว
โอเคมาละ โอเค หวังว่าคงได้ยินนะครับผม ชึบ ไม่เล่นนานเลยเว้ยลืมหมดเลย โอเค เปิดไฟ
Hello. Hey, good job, night five.
อันนาอันนา
Um, hey, uh, keep a close eye on this tonight, okay?
อันนา
Uh, from what I understand, the building's on lockdown.
คลิปนี้อาจจะไม่มีการตกใจเพราะว่าผมฝึกซ้อมมาอย่างดีจากภาคแรก
Uh, no one is allowed in or out, you know, especially concerning any
เกี่ยวเลยวะ
previous employees.
นี่นี่นี่ฝึกซ้อม
Um,
ฝึกซ้อม
when we get it all sorted out, we may move you to the day shift.
เดี๋ยวนี่ฟ็อกซี่เอ๋ย
Just became available.
เรื่องฝึกซ้อมแล้วก็ตายอย่าง เดียวอะ
We don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it.
เอ้ยฟ็อกซี่เอ๋ย
Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner. Uh, I think the name of the place was
ฟ็อกซี่ สวัสดี
Fredbear's Family Diner or something like that. Closed for years, though. I doubt we'll be able to track anybody down.
อาจจะฟ ็อกซี่เออนี่ นี่นี่นี่
Just get through one more night. Uh, hang in there. Good night.
ใครมาแบ็คแจ็คจะปุ๊บฟ็อกซี่นี่นี่นี่ฟ็อกซี่ออกเถอะออกเถอะอะจุบจุบจุบฟ็อกซี่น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 ี่ ตามความเร็วเดอะแฟตไม่ทันทันหรอกนะนะเอา หายละหายละ ตีหนึ่งเว้ย เวลาทั้งผ่านเป็นรวดเร็วทันใจ โอเคยังไม่มีใครมานะครับเฮ้ย อ๋อ สวยนะลืมนะเออแมงเกอร์ บอนนี่ก็มาแล้วบอนนี่มาแล้ว เออเออ เจ็บนี้รถปูอัดเออ รู้สึกเมาส์เร็วไปปะวะเออ ปรับเมาส์แบบโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยชิบนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ฟอกเอ้ยฟอกฟอกอย่าฟอกลูก ลูกลูกฟอก ลูก โอ้เฟดดี้แอนเหรอ โอ้ไม่น่าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทันไหม ทันเวลาวะ เอ้ยบอนนี่ตามมา เดี๋ยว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 พี่ฟอกเดี๋ยว โอ้พี่ฟอก พี่ฟอกโอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราคุยกันได้เราคนคนกันเอง จะบูดเลยดาบลู ฮ่า โอเค มาเงียบไปดีสุดแต่ตอนนี้ไฟไปติดแล้วล่ะ ชื่อปึ๊บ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  เฮ้ยไม่ใช่อุ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยกดดัน นี่โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยจุบ โอ้ โอ้ my goodness เออ เฮ้ย ช้าไปวะ โอเค มาเริ่มใหม่กันได้นะครับผม วันนี้ปรับเมาส์ให้ช้าสุดๆเลยเนี่ย ช้าโคตรๆอ่ะ อ่ะดิ ปรับเมาส์ช้าโคตรๆอ่ะ ช้าจริงนะเนี่ย ปรับเมาส์เนี่ย ช้าก็ช้าจัง โอเค อันนี้ก็โอเคขึ้นแหละ เร็วมันก็เร็วเกินเนี่ย โอ้ ฟอกเอ้ย เที่ยงคืนก็มาแล้วเนี่ย พี่ฟอกเอิร์ฟ พี่ฟอกครับ พี่ฟล็อก พี่ฟล็อกซี่ เซ็กซี่เอ้ย ไอ้ฟอก ไอ้ฟอก ฟอกไม่อยากเปิดเพลงขับไล่เว้ย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่เอาไม่เอา ไปชิบปุ๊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 บปับปุ๊บปุ๊บ นี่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 เน้นความเร็ว เราเรียนจาก The Flash คือถ้าเกิดมันก็ไม่มาฆ่าผมก็ พับเพิดอะจะมาฆ่า เอ้ย เออใช่ เรียกแต่มันพับเป็ดนี่แหละ โอเค เอ้ย ตีหนึ่งเร็วว่ะ อันนี้ เออ ดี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  มันสุ่มเวลาว่า โอ้โห อันนี้ก็ออกเร็วเกินนะ จุบปุ๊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 บ อืม อาจจะปั๊บปุ๊บปุ๊บ อืม อืม มันไม่มา ยังไม่มา โอ้ย เก่งเมาส์ว่ะ โอ้ย เมาส์ ตอนนี้มือเก่งนะเนี่ย โอเค อุ้ย กดผิดเนี่ยเนี่ย มันเกรงเมาส์ มันไม่ค่อยถนัดเลยเนี่ย อาจจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห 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 คูเลยคู โอ้โห โอ้โห นาปิลานะครับ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเถอะ ไปเถอะ อือหือ อืม อืม ครบจุดจบอยู่ดีแหละ อ่ะ ตามสบายครับ แห่ดิ เออ เกือบแล้ว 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 เกือบแล้วเมื่อกี้ อู้มาครึ่งตัวแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ อู้ยา เอเลยูวะเอเลยูวะ เออ
กา
ว้ายอยู่ในบ้านมาเนี่ย ให้มันยากอย่างงี้วะคืนห้าเนี่ย โอ้ย เออกะให้ไปก็ไม่ไปสักทีไอ้พวกนี้นี่ บอกซีดี ลืมแล้วว่าจะทำไง
อืมต้องไปดูไอเด็กพูดคนนี้ต่อ มันมีใบอยู่ ทำให้คนผ่านไอตัวนี้ฟ้าได้
ไม่เว้ย มันจะไม่โกงถ้ามันจะเป็นจริงๆ
<laughs> แล้วคืนหกกูจะไหวไหมเนี่ย
ไม่น่าไหว โทรศัพท์เล่นง่ายนะ เพราะว่ามีเพื่อนมากดดัน
ใช่ เออใช่โทรศัพท์เล่นง่ายนะ คอมเล่นยากที่เป่งเลย ทั้งที่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ตรงไหนอะ
หลายอย่าง
คืนสี่เขายังไม่รอดเลยแม่ง
นะโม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  เออ เออ เออ
อืม
โอ้ โอ้ ทำไมมันเล่นยากอย่างนี้ โอ้ฟ็อกซี่อ้าวไม่มา ไอตัวทีเด็ดมาอีกอะรอ แงบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเนี่ย เอ้ยอู้หูโดนไหมครับ โดนไหมครับเออยังไงก็โดนเพราะว่านั่นไง
เออ ว่า เกมแม่งโคตรกวนตีนอ่ะ
เออ ตายเฮ้ยจริงๆตายกี่รอบวะเนี่ยวาย อ่า
ไอ้สัตว์กวนตีนอ่ะ เฮ้ยว่า เฮ้ยทำไม
มา มาให้เต็มที่มา มันเกรงกลัวแล้วเนี่ย
เลยครับโหสัตว์เลย ไม่
อ่า มาเต็มที่มา คิดว่ากลัวเหรอไม่
อืม
ผมไม่กลัว บางทีตีสองมันก็มาเยอะเกินนะ อ่าเหนื่อยใจจริง ฟอกโอ้มาเป็นคอมโบเลย คอมโบ ชื่ออะไรวะชื่อคอมโบ แต่งเองนะ เบิกบานใจเข้าไว้ เอาเสือป้องหนึ่งไม่ลาได้ไม่ได้ คนละเรื่องละคนละเรื่องละอย่าอย่า โอ้ ไอโทรศัพท์ไปละ ไอมือถือไอไอ ด่าไงดีว่าให้มันเจ็บๆเอ้ยชิกาเอ้ย เป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุข โอ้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  นอนกิ้ว นอนกิ้วนอนกิ้วกิ้ว no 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 โอ้ยถ้าไม่ผ่านนะ ผมนี่เซ็งย่อยยับเลยอะ โอ้โห โอ้โหมาอย่างเดอะแมทริกอีกแล้ว โอเคครับ โอเคครับโอเคโอเค ยิ้มแย้มยิ้มแย้มเอาสักบ้องไม่หลานเอ้ยไม่ใช่ละ โอเค โอเคโอเค ทุกอย่างต้องโอเค หวังว่านะ โอ้แม่งเอ้ยโอ้โห โอ้โห ทุกอย่างมันไม่โอเคแล้ว โอ้ no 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 นอนคิวนอนคิวนอนคิว ยังไม่โอเค มันไร้ซึ่งความโอเคกัน อู้ชิบหายแล้ว โอ้โอ้นอนคิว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  no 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 ผมต้องตอนนี้ต้องใช้สมาธิแล้วล่ะ ตอนนี้ขอให้ผ่านเดียวเฮียเล่นมารอบสอง โอ้ยที่ห้าวะชิบหายละ ระดับความยากสุดยอดเอ็กเพรส เอา Express ครับ Express แบบความยาก โอ้โห เฮ้ย เอาจริงๆ Express เลยเนี่ย Express นั้นมันชื่อโลตัสเลยสัตว์ หรือเปล่าวะ เออ ใช่ใช่ใช่ โลตัส Express โอ้ โอ้ มา เออ The Matrix อ่า มาบ๊อบบ๊อบแล้วก็จากไป โอ้ อุ้ย ไม่โดนปะวะ โดนหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยตีห้านะครับ อย่า อย่าตีห้านะครับ อย่าพึ่ง อุ้ย จะรอดปะวะ มาขนาดนี้น่ะ โอ้โห ไฟฉาย โอ้โห ไม่น่ารอด เฮ้ย โอ้โห ปาฏิหาริย์รอดได้ไงวะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห yes โอ้โห พลังแบบเคลื่อนพล แบบกำมือแบบ สุดยอดอะถ้าเกิดไม่ อู้ คืนหก เหมือนเดิม สูตรเดิม ไม่เล่นคืนหกนะครับ ก็จากไปเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้ติดตามคราวหน้ากับเกม Five Nights at Freddy's นะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ